And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 Champion League หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับผมซีซั่นนี้ตกค้างซีซั่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคู่ชิงชนะเลิศครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลุ้นแชมป์เต็มตัว <laughs> ได้แชมป์แน่นอนครับผมซีซั่นนี้นะเพราะว่าแมนยูเจอแมนยูครับแมนยูของใครจะเหนือกว่ากันครับระหว่างคุณซันผู้ท้าชิงพบกับคุณปอนแชมป์สิบสามสมัย
สวัสดีครับ ผมปอนธนากรหรือคันโตน่ารวย เจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมซัน มาจากคลับสี่กุมาร ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
นี่เป็นการลุ้นแชมป์สมัยที่สิบสี่ของคุณปอนนะครับผมบางคนบอกว่าผมเบื่อหน้าเลยเกิน <laughs> เก่งเกินอะไรเงี้ยนะคุณซันก็เข้าชิงชนะเลิศมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ก็ยังไม่ได้แชมป์นะครับผมนี้จะปลดล็อกจากการล้มคุณปอนได้หรือเปล่ามาดู line up กันก่อนนะครับแมนยูของคุณปอนนะ สี่ หนึ่ง สอง สาม ประตูอังเดโอนาน่าครับคู่เซนเตอร์จอห์นนี่อีเวนกับลาเฟวาลานแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาอารอนวันบิซาก้ามิดฟิลด์ตัวรับคาเซมิโร่ตัวลุกสองคนบูโน่เฟร์นันเดสกับเมสันเมาส์ปีกด้านซ้ายมาคัสแรดฟอร์ดนะครับด้านขวาจาดอนซานโชหน้าเป้าเป็นลาสมุสฮอยลุนนะครับซานโชนี่ยังใช้ได้อยู่นะครับผู้เข้าแข่งขันแข่งกันตอนที่ก่อนที่จะมีข่าวอย่างเป็นทางการว่าซานโชกลับไปดอร์ทมุนด์นะครับเพราะฉะนั้นยังใช้ได้อยู่นะครับในการแข่งคลิปนี้นะแต่หลังจากนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับส่วนแมนยูคุณซันครับผม สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง อังเดโอนาน่าประตูนะครับวาลานกับลินเดเลิฟนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กซ้ายลุคชอขวาวันวิซาก้ามิดฟิลด์ตัวรับคาเซมิโร่เหมือนกันเมสันเมาส์กับบูโน่ยืนกลางรุกเหมือนกันแต่ว่าเอาซานโชมายืนปีกซ้ายขวาแอนโทนีนะครับหน้าเป้าเป็นฮอยลุนนะครับผมอ่ะโอเคครับแข่งนัดชิงชนะเลิศเนี่ยนัดเดียวตัดสินนะครับก็เพิ่มเวลาจากปกติหกนาทีเพิ่มเป็นแปดนาทีนะครับย้ำอีกทีนึงนะฮะจาดอนซานโชถ้าเกิดใครแข่งหลังจากนี้ถ้าเป็นซีซั่น full สโมสรแบบนี้ยังไม่สามารถใช้ได้ถึงแม้ว่าดอร์ทมุนด์จะยืมตัวไปนะครับก็ต้องเอาตามชีวิตจริงแต่นี้คือผู้เข้าแข่งขันแข่งกันก่อนที่จะมีข่าวยืนยันนะว่าย้ายนะครับผมโอเคเกมเริ่มแล้วนะครับคุณปอนเขี่ยก่อนนานแล้วนะครับผมพูดเยอะไปหน่อย <laughs> บุกจากซ้ายไปขวาคุณปอนขออนุญาตใส่ชุดเสื้อแดงครับส่วนฝั่งคุณซันใส่ชุดเสื้ออทีมเยือนนะครับเป็นชุดดำๆแบบลายทางม้าลายนะนึกว่าม้าลายยูเวนตุส <laughs> ลุคชอให้มาครับแรดฟอร์ดวนเข้ามาแรดฟอร์ดวนอีกทีหนึ่งให้ลุคชอเปิดด้วยซ้ายแล้วเฮ้ยลุ่นโขกลูกนี้ตุงไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห หอยลุนวันนี้ทำประตูได้แล้วต้องทำได้สิครับมีกองหน้าหอยลุนเหมือนกันทั้งคู่นี้เถียงอะไรกันนะวันมิสก้าเมื่อวานนี้ผมไม่ว่างพี่พี่ชวนไปคาเฟ่ไหนผมไม่ว่างอ๋อคนละเรื่องนะ <laughs> เอาต้องจินตนาการนะนักเตะคุยเรื่องอะไรกันนะ <laughs> อ้าวเพเพแรกจากการจู่โจมก็ได้ประตูเลยครับ ออกนำไปก่อนนะคุณปอนสร้างความได้เปรียบไปก่อนเลยนะครับผมบางแมตช์คุณปอนเล่นเนี่ยว่าจะโดนตามหลังบ้างอะไรบ้างแต่ก็เล่นตามสไตล์ปกตินะแต่วันนี้ได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับคุณซันจะยังไงฮะจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงแต่เหมือนเพิ่งเริ่มต้นครับยังมีเวลาอีกเยอะครับ แล้วบุกมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณปอนเมสันเมาส์เมาส์ไหลมาช่องนี้โอ้ฮอยลุนฮอยลุนโล่งๆครับยิงลูกนี้ติดเซฟโอนาน่าแล้วซ้ำได้ไหมซานโชไปปั๊มมาแล้วยิงอีกทีหนึ่งติดบล็อกวารานแล้วคว้าหมับเลยครับโอนาน่าไม่ยอมเสียประตูที่สองถ้าถ้าเสียประตูไวๆสองลูกนี่คือกำลังใจโมเมนตัมนี้มันจะพังพินาศมันมันจะยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นโอ้ต้องประคองไว้ก่อนครับคุณซันมาเอาใจช่วยให้เล่นกันเต็มที่ครับทั้งสองฝั่งเลยซานโชโอ้ยกยกแล้วปั่นก้อยลูกนี้โอ้เฉินสาวโอนาน่ายืนมองแล้วเซฟลูกโอ้วันนี้เนี่ยโอนาน่าแจ้งเกิดแน่นอนนะโอ้เซฟประตูหลุดเลยครับผมยังได้บุกต่อได้ไหมได้ไหมอ่าแล้วครับเอาบอลกลับคืนมาได้นะครับคุณซันขอบุกบ้างวางยาวๆอีแวนหนุนขึ้นมาครึ่งสนามเลยครับแบบนี้ซานโชจี้เลยจี้ไหลวันวิซาก้าครับซานโชไม่ผ่านวันวิซาก้าเอาบอลกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งครับคุณปอนมาที่ซานโชฝั่งนี้บ้างครับซานโชฝั่งนี้ซานโชจะเจอกันสองฝั่งนะเพราะว่า <laughs> คุณปอนนี่อยู่ปีกซ้ายคุณซันอยู่ปีกขวาเปิดเข้าไปแล้วควิดลูกนี้โอ้โห ว่ากดไม่ลงฮะระยะเผาขนฮะ ดูอีกทีหนึ่งครับเติมมาแล้วบูโน่หาช่องเปิดจนได้ครับหม่งยากนะครับต้องวิ่งมาหม่งแล้วต้องกดลงพื้นด้วยมุมก็แคบ ยังไม่ได้ประตูที่สองครับ เริ่มมาเกือบยี่สิบนาทีงานยากขึ้นยากขึ้นครับสำหรับคุณซัน คุณซันก็เข้ารอบรองชนะเลิศแบบนี้เนี่ยมาสามครั้งแล้วนะครับทั้งรอบเอ่อชิงก็เคยเข้าชิงมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับได้อันดับที่สามมาครั้งหนึ่งอันดับที่สี่มาครั้งหนึ่งนะครับประสบการณ์ก็รอบลึกๆก็เยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ต้องสู้เต็มที่อยู่แล้วไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วจะถอดใจใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะไม่ต้องรอจังหวะอดทนรอจิ้มนะครับเอาละครับจิ้มบอลได้แล้วลินเลิฟมองหาเพื่อนข้างหน้าจ่ายมาที่เมสันเมาส์มีกันสี่คนเอายังไงดีเมาส์ไหลมาช่องนี้วันบิสก็ดักอยู่แล้วครับ defensive full back อยู่แล้วไม่ขึ้นอยู่แล้วครับมาเจาะทางวันบิสเนี่ย counter attack ยากหน่อยครับ แล้วบุกมาทางขวาซานโชเบิร์นไปเอาถึงถึงเกือบถึงเหมือนกันโอนาน่ายังมีสติสัมปชัญญะวิปัสสนาดีอยู่ครับผม <laughs> ได้บุกไหมได้บุกไหมคุณซันจ่ายไปเอาแล้วครับเหลี่ยมดีโอ คาซิมิโร่วิ่งย้อนหลังมาดักบอลได้พอดีครับเอาบอลกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณปอน เปลี่ยนไปที่แรดฟอร์ดบ้างครับทางซ้ายตวัดให้เมสันเมาส์มาดวลกับลิเลเลิฟครับเมาส์เมาส์แหวกไปเฉยๆเลยลิเลเลิฟจิ้มลูกนี้สวยครับเอาแล้วแอนโทนีไปจ่ายพลาดครับแบบนี้โอกาสคุณปอนโดโชว์ turn ซะเลย เมสันเมาส์บอกหยามชัดๆเอาบอลมานี่แล้วซานโชซานโชโอ้โยกหลบผ่านวันบิซาก้าได้สวยครับแต่มีวารานตัวสุดท้ายอยู่ไม่ถึงฮอยลุน ยังไม่ได้โอกาสครับฮอยลุนของคุณซันครับ โดยคุณปอนเอาบอลกลับคืนไปได้แล้วบิวอัพขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับคาเซมิโร่ให้ที่บูโน่ตวัดไปมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับเมื่อกี้เนี่ยไปคุยกับโอนาน่ามานะ ลืมตัวไปคนละฝั่งกันนะ <laughs> ว่าจะไปถามถ่ายโอนาน่าสักหน่อยกินข้าวเย็นยัง <laughs> <laughs> เลอะเทอะใหญ่เลยทุกวันเนี่ย <laughs> ผมมาพากอะไรกัน <laughs> เราต้องจินตนาการไปเรื่อยนะเออมาครับลูกชอเอาละครับโอกาสของคุณซันครับไหลไปถึงไหมไม่ถึงครับยังมีวารานดักได้อยู่อีกดักทางส่งบอลได้ดีเหลือเกินครับคุณปอน สานโชครับจี้มาฝั่งนี้ให้ไปที่บูโน่ ฟ r นันเดสบูโน่จ่ายเลียดๆเข้าไปข้างในเมสันเมาส์เบิ้ลมาแล้วจะ one two กับฮอยลุนครับโดนดินเลิฟดักได้แล้วโอ้เราไม่เห็นแฮร์รี่นะฮะแฮร์รี่แน่นายเหรอไม่เห็นทั้งสองฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าจะมีใครส่งลงมาหรือเปล่านะครับแฮร์รี่แม็กควายเออยังยังไม่ได้ลง <laughs> ใจเย็น <laughs> ซานโชไปเมสันเมายิงลูกนี้โอ้ยนี่นะบอกบอกแล้วว่าแจ้งเกิดแน่นอนครับโอนาน่าวันนี้เนี่ย ไม่ฝั่งไหนก็ฝั่งไหนนะครับซานโชฝั่งนี้ไหลไปถึงด้วยครับเอาละครับเมสันเมาเมางัดไป
There will be one minute added time.
บูโน่ตวัด ต่ออ้าวได้เลยครับไฮลุนไฮลุนรอช่องนี้โอ้ไม่ถึงแอนโทนีครับยังมีลูกชอดักได้อยู่ครับแล้วจานเป่าจบไปเลยสี่สิบห้านาทีแรกนะครับโอ้โหลูกเกมโดยรวมครองบอลเหนือกว่าครองบอลมากกว่าเยอะนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในมีโอกาสยิงไปถึงเจ็ดครั้งนะครับฝั่งของคุณปอเนี่ยก็ได้มาแค่หนึ่งประตูจากเพแรกนะ เพราะฉะนั้นประมาทไม่
Things are looking good for our boys as they go off for their well-earned break.
ได้ครับนำ ลูกเดียวนี่คือ จิตใจมันยังห่อเหี่ยวอยู่ นะ
Let's keep this up.
จิตใจมันยังสู้ฮึกเหิมได้อยู่นะครับมาชมต่อในครึ่งหลังครับพอเขี่ยเกมปุ๊บดิคุณปอนรับสองขีดทันทีนะกลัวโดนจังหวะ จังหวะเขี่ยนะครับผมก็ป้องกันได้นะครับผมรับสองขีดไปนะครับก็เอาเทคนิคไปใช้ได้นะครับเวลาดูเราดู บี ซี แอล แบบนี้เราก็ใช้เทคนิคผู้เข้าแข่งขันเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับกับรูปแบบการเล่นของเราได้นะครับ บูโน่ครับดักได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยพอรับได้แล้วก็เปลี่ยนสองรับสองขีดเป็นปกตินะครับ ไปครับคาซิมิโร่ออกขวาถึงไหมไม่ถึงฮะติดลุกชอชอจับบอลยาวนิดนึงแต่ว่าประคองได้อยู่ครับไปให้ฮอยลุนครับฉีกไปด้านริมเส้นฮอยลุนมาตรงนี้ต้องเล่นลูกหลังมาให้กับลุกชอชอมองหาเพื่อนข้างในมีช่องแล้วบูโน่ชี้แล้วยังไงครับบูโน่บูโน่โบโน่ไหลลูกนี้ติดวันพิซาก้าต้องเคลียร์ก่อนครับลูกชอฝั่งนี้แหมเหมือนล่ำกับปี้มาเจอกันนะครับสองทีมเหมือนกันเนี่ย <laughs> ไหลมาไม่ถึงครับลูกชอยังดักได้อยู่ครับเปิดไปยาวๆซานโชบงเช็ดมาฮอยลุนตวัดไม่ถึงครับเอาละครับคุณซันขอบุกบ้างคุณซันไหลมาเมสันเมาเมางัดมาแล้วฮอยลุนขวิดลูกนี้เข้าไปดิโอ้ ลัสมอนฮอยรุนลุนนี่รอลิงหรือรอเรือวะอ๋อรอลิงครับไม่ต้องควบกล้ำ <laughs> ฮอยลุนครับโอนาน่าฝั่งนี้ไม่ค่อยได้เซฟไงโอ้เหม่อไปนิดนึงฮะมงย้อยๆข้ามมือของโอนาน่าครับงัดมาแล้วว้าวเปิดแบบโรยๆด้วยนะครับแล้วมงแบบโรยๆเหมือนกันนะ
Goal!
โอ้เอาชนะวารานได้กลางอากาศนะ
After fifty-six minutes is
ครับผมลัสมุนฮอยลุน
number twenty-one.
หรือว่าหมุนตวัดลูกนี้ฮอยลุนของคุณซันรู้สึกว่าจะเป็นตัวที่อยู่ในแพ็คแมนยูหรือเปล่า นะ เอาละครับกลับสู่เกมครับแมนยูแชมป์แน่นอนฮะลุ้นแชมป์เต็มตัวครับผมซีซั่นนี้ยังไงแมนยูก็เป็นแชมป์มาย้ำอีกที <laughs> ไปแต่ว่าคุณคุณคุณปอนก็จะเล่นสไตล์เดิมไม่ว่าสกอร์จะเท่าไหร่โอ้ยโดนล่อเป้าเลยครับผมยิงยิงแรงๆยิงโด่งๆนี่ยิงโอนาน่าฝั่งของคุณซันไม่ได้นี่ตวัดโอ้โหหิวน้ำทันทีคอแห้งทันทีตวัดยิงตามน้ำแบบเลียดเลียดครับคือไม่ต้องรอนานนะโดน ตีเสมอแล้วก็นำไปอีกครั้งหนึ่งครับปุ๊ดโอ้ยิงเลียดเลยอะกดปิดปิดนะกดปลายมือปิดปิดนะมันจะยิงเลียดนะครับกดยังไงครับพี่ปิดปิดเนี่ย <laughs> กดปิดปิดเนี่ยกดปิดกดไวๆไงกดปิดเนี่ยมันจะยิงเลียดเลียด <laughs> เอาละกดหยุดเกมแล้วครับผมอ่าอยู่ไม่ได้แล้วต้องปรับแท็กติกแล้วนะครับอ่าฮอยลุนฝั่งของอ๋อขออภัยครับฮอยลุนฝั่งของคุณปอนเนี่ยก็จะเป็น แพ็กแมนยูนะครับส่วนของคุณซันรู้สึกจะเป็นร่าง ร่าง standard หรือเปล่า อ่ะโอเคครับเปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผนนิดหน่อย เดี๋ยวดูกันนะครับว่า จะเอากลับคืนมาได้อีกหรือเปล่านะครับคุณซันนะฮะ ปอนเหมือนจะยังไม่เปลี่ยนตัวนะครับผมจะแต่ว่าเปลี่ยนแผนเป็นหน้าคู่นะครับขยับซานโชไปเล่นเป็นหน้าคู่กับฮอยลุนส่วนฝั่งคุณซันส่งแรดฟอร์ดลงมาเล่นเป็นหน้าเป้าแทนฮอยลุนนะครับ
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
เหลือเวลาในสนามอีกประมาณสามสิบ นาทีครับ บอลเป็นของใครครับไม่ถึงเมสันเมาส์ฝั่งนี้ครับได้บุกต่อครับฝั่งของคุณซันมาแล้วครับแรดฟอร์ดยิงเลยโอ้ชนเสาโอ้ย ไม่ได้ครับโมเดน่าได้ไปไม่ถึงแล้วนะครับว่าแต่เสายังช่วยชีวิตได้อยู่ครับคุณปอนยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับ แล้วบุกกลับมาทันทีฮะถึงเผลอแป๊บเดียวมาถึงหน้าประตูคุณซันแล้วครับซานโชไหลมาช่องนี้บูโน่ดึงกลับมาบูโน่ปั่นก้อยลูกนี้นิ่มๆอีกแล้วครับโอ้โห เนี่ยยิงง่ายๆไปครับ คือถ่ายไปด้านข้างนะครับเพื่อดึงเหมือนดึงข้างในให้หลวมนะฮะเออเหมือนดึงกางเกงให้หลวมมาพอดึงกางเกงหลวมแล้วก็ปิดได้นะ <laughs> ปึ๊ดอะไรพี่ยิงไงยิงยิงประตูได้อะ โอ้โห สามหนึ่งครับเกือบจะโดนตีเสมอแต่กลับกลายเป็นว่าโดนหนีห่างไปเป็นสามลูกครับสามหนึ่งนะห่างสองลูกนะฮะ ปั๊มมาได้ครับเวลายังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพใครครับมาครับแลนฟอร์ดยิงทีตุ้มโอ้โหตะข่ายแทบขาดโอ้โหถ้าลูกเมื่อกี้ได้แบบนี้นะสามสามไปแล้ว นี่ big time นะจ๊ะร่างโหดใน PES สองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะครับเนี่ยอืม โอ้นี่ต้องต้องชมเพื่อนๆด้วยนะครับเนี่ยใช้ความ ว่าใจสู้นะโดนเสียบอะไรไม่เสียบอลนะครับแรดฟอร์ดครับลงมาเป็น super sub ฮะมีโอกาสเป็นนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแรดฟอร์ด big time อ๋อได้ประตู ตีตื้นมาเป็น สองสาม ครับเหลือแค่ลูกเดียวครับ แต่ที่สำคัญต้องไม่เสียประตูเพิ่มด้วยนะครับคุณซัน ต้องระวังด้วยครับตวัดไปซานโชไม่ถึงฮะเอาละครับลูกชอโอกาสของคุณซันโอ้โหอีแว่น ไอ้หนูไอ้หนูยังเร็วไปสิบปีที่จะวิ่งหนีพี่ <laughs> อีแว่นไม่ได้กล่าว เอาไปฉลับโหจ่ายอัดแล้วฉลับอ่ายังดักได้อยู่ครับคาเซมิโร่ตวัดมา เวลาก็ลดลงไปเรื่อยๆครับอืมจ่ายไม่แม่นก็โดนดักก่อนไหลไปมาที่ซานโชหมุนหนึ่งรอบซานโชพาทัวร์แล้วออกไปขวาครับบูโน่บูโน่หลบเมสันเมาได้ให้ที่ซานโชซานโชซานโชจะปิดเข้าไปข้างในซานโชมาง่ายๆแล้วยิงเลียดอีกแล้ว โอ้ด้านหน้าต้องล้มตัวไวๆหน่อยฮะคุณปอนยิงเลียดตลอดเลยช่วงเนี้ย <laughs> ไปครับได้โอกาสได้บุกบ้างครับตวัดไปขอแม่นๆครับไปเมสันเมาส์ให้ข้างหน้าไม่ถึงมาซิยาวนะมาซิยาวลงมานะครับนะครับมาซิยาวคู่กับแรดฟอร์ดด้วยนะครับ <laughs> เพิ่งเห็นนะเนี่ยมันมีมาซิยาวด้วยไปครับลูกชอเล่นกับซานโชซานโชวนวนโอ้โห จะให้เมสันเมาส์ไม่ได้ครับสิบนาทีสุดท้ายครับไปครับโอกาสบุกของคุณปอนฮะจะฝังได้หรือเปล่าขออีกลูกนึงแต่อีกลูกนึงน่าจะฝังได้เลยฮอยลุนครับฮอยลุนฮอยลุนไม่ยิงโอ้วานบิสก้ายังดักอ้าวไปเตะอัดกันเองส้นเท้า นี่เลิฟ ดีนะเลิฟเลิฟใช่เลิฟป่ะอ่าแต่เรายังไม่เห็นแฮร์รี่แม็กควายนะครับรู้สึกว่าทีมชาติอังกฤษเรียกติดทีมชาติไปนะครับผม เออก็เลยไม่ได้ส่งลงสนามทีมชาติอะไรมันเรียกตัวตอนนี้นะครับคนคุยคนอื่นก็ไม่ได้อ๋อทีมชาติรักบี้ <laughs> หยอกหยอก หยอกเลยเดี๋ยวเซลอีกนะ หยอกนะครับเออมันจะได้ไม่ dead air ไง เปลี่ยนแผนอีกแล้วครับคุณปอนเป็นหน้าสามนะครับ หน้าสามนี่ไม่ใช่ไม้นะ <laughs> เป็นแผนนะฮะ ซี เอฟคนเดียวนะฮะปีกสูงสองตัวนะครับตรงกลางจะ
Substitution on the field, number eighteen, number thirty-nine, Rashford.
สามตัว ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับ
Number eleven,
ห่างลูกเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
Jadon Sancho.
ใช่ป่ะแต่ที่สำคัญป้องกันลูกนี้ให้ได้ก่อนนะครับคุณซัน
Number twenty-two, Bruno Fernandes.
เท้าซ้ายของลูกชอเปิดเข้าไปแม็กทูมิเน่ต้องระวังแม็กทอมด้วยนะครับตัว
Field,
super sub หรือเปล่า
number thirteen,
อีเล็กเซนยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบครับคริสเตียนอีเล็กเซนครับมาถึงก็ได้โอกาสสับไกลเลยครับเนี่ย
number number twenty-one, Anthony. Number fourteen,
ร่างที่อยู่ในแพ็คแมนยูนะครับพักอกแล้วหนี
Eriksen.
เหลี่ยมตัวบล็อกไปด้วยนะครับอ่าจับบอลบอลแรกดีมาก
Substitution in progress.
พักอกหนีตัวเหลี่ยมเพื่อจะยิงไกลได้นะครับจังหวะยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษจากลูกสกัดจากลูกเตะมุมแบบนี้เนี่ยโอ้โหโคตรสะใจนะโคตรสะใจยิงเข้านี่โคตรสะใจนะครับ ยิงบอลโลดโอ้โหมีตัวสำรองก็ลงมาเยอะเหมือนกันนี่ครับอามัดอามาเดียโลคาซิมิโลไปที่โอ้โหฮานิบาลเมบี้ลงมาครับอืมตวัดต่อแม่มันจะให้กานาโชนะครับแรดฟอร์ดไม่ถึง แล้วมงชงมาบอลเป็นของวารานอ่าโอกาสของคุณซันยังมีอยู่ครับวารานให้ไปที่เมบี้ฮานิบาลหรือเมบี้เนี่ยคนเดียวกันไปทางขวากับแม็กชูมิเน่คุณปอนขอจี้บ้างคุณปอนขอจี้โอแม็กทอแม็กโทแม็กโทแม็กโท ให้ไปที่แอนโทนีไม่ถึงครับติดเลนเลิฟเคลียร์มาข้างหน้าไม่ถึงฮะโดนแม็กทูมิเน่ดักได้ครับเมสันเมา
There will be five minutes added time.
เมาเมายึกยักยกยิงโลเข้าไปเฉยโอ้โหมุมแคบ โอ้ ประตูที่สี่มาจนได้ครับ นาทีที่เก้าสิบเอ็ด โอ้ย เม สัน เมา นี่ต้องพูดเหมือนโฆษกในสนามนะครับเมสันเมา เมสันเมา บ้าหรือเปล่าพี่
Number nine,
สี่ประตูต่อสองครับ โอ้กำลังจะกลับมาทรงดีเหมือนจะได้ลุ้นช่วง late game แล้วนะครับคุณซันเอาไปจ่ายพลาดแม็กทูมิเนตัวเปลี่ยนเกมเลยหรือเปล่าครับเนี่ยอืมกานาโชโอกาสของกานาโชได้ไหมโอ้ตบมาไม่ถึงเพื่อนด้วยครับทดห้านาทีนะครับ อาจจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันไปกานาโชกานาโชจ่ายยาวๆไม่มีใครเลยฮะจ่ายคืนโอนาน่านั่นเองครับ <laughs> จบแล้วจานเป่าเลยครับผมคู่ชิงชนะเลิศซีซั่นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเอ้ยไม่ใช่คว้าแชมป์ บี ซี แอล ซีซั่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง full team สโมสรปัจจุบันนะครับแล้วคนเล่นก็เป็นคุณปอนครับผมหน้าเก่านะฮะซีซั่นนี้นะแชมป์ซีซั่นนี้กลายเป็นคอลเลกชันเพิ่มเติมให้กับคุณปอนนะครับเป็นแชมป์ บี ซี แอล สูงที่สุดณเวลานี้นะครับสมัยที่สิบสี่พักบ้างนะไปไปเที่ยวบ้างไปเล่น อาร์ โอ วี บ้างนะครับคุณปอนนะ ไปเล่น อาร์ โอ วี สักแป๊บนึงก็กลับมาใหม่ <laughs> คุณสันก็ทำได้ดีแล้วนะครับเกือบจะกลับมาได้เหมือนกันในช่วงท้ายเกมนะครับก็มองหาแชมป์แรกต่อไปสำหรับคุณซันนะครับเข้าชิงสองครั้งอกหักทั้งสองครั้งเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่เพิ่งมาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ